เราเดินทางกันนะครับ ตอนนี้เราจะไปที่ บ้านหมีใช่ไหมนายก
บ้านห้วยหมี
เออบ้านห้วยหมีนะครับ
บ้านห้วยหมีนี่มันเป็นไฮไลท์ที่คน คือน้อยคนที่จะได้มา
อุ้ย
ถ่ายถ่ายถ่ายตอน
นี่นะบรรยากาศตอนเช้านะครับเราจะ เดินทางกันนะครับ ก็บรรยากาศตอนเช้านะตอนนี้เราตื่นอาบน้ำแต่งตัวแล้วที่จะ ไปดูหมอกนะครับที่ อ่าด้านบนอีกอีกทีหนึ่งนะครับอยู่ห้วยโทนนะครับบ้านห้วยโทน เดี๋ยวสักเจ็ดโมงล้อเราก็จะหมุนออกไปนะฮะนี่หกโมงห้าสิบนะครับเราจะเอารถยนต์ไปนะครับ อันนี้เราจะดูบรรยากาศ อยู่ที่พักของเราก่อนนะครับตอนช่วงเช้าๆนะฮะ นี่นะครับอันนี้หมอกนะครับหมอกมันก็จะไหลขึ้นไปตามช่องช่องนู้นนะฮะ กำลังจะไหลมันไหลขึ้นนะครับไม่ได้ไหลลงนะครับเราก็เลยจะขึ้นไปดูแล้วก็จะไล่ตามลงมา หาที่พักนะครับ นี่นะฮะ ก็เราจะถามสมาชิกในกลุ่มกันนะครับว่าสองสามวันที่ผ่านมานี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวคุยกับท่านนายกครับ
ขับรถจนหน้าขาวหมดครับ <laughs> ก็ทางนะครับมาที่นี่นี่อากาศนี่ดีที่สุดในประเทศไทย นะครับแต่ว่าทางนี่ก็ ต้อง สุดๆครับแต่ถ้าเราจะไปนอกทางแบบบ้านน้ำแคะเมื่อวานเนี่ย ไปดูวิวที่สวยที่สุดในประเทศอย่างเงี้ย เราจะต้องมี โฟร์ wheel drive
อืม
เท่านั้น ถ้าเป็นมอไซค์ก็ต้อง Enduro
ใช่แล้วก็ต้องใช้ฝีมือนะถึงจะขึ้นไปได้
ต้องต้องฝีมือเท่านั้นต้องระดับอาจารย์เท่านั้น
เออ เอออันนี้ก็
มือสมัครเล่นหมดสิทธิ์นะครับหมดสิทธิ์
อันนี้ถ้าเราผ่านทริปนี้ก็ถือว่า อ่าปรับเลเวลได้นะฮะ
คือคนที่จะขี่ โฟร์ wheel drive กับ Enduro เนี่ยไปแบบนี้ได้นี่จะต้องระดับ เซียนนะครับอาจารย์เลยเพราะว่า มือสมัครเล่นหมดสิทธิ์นะครับ มือสมัครเล่นอย่าไปนะครับให้เก่งก่อนถึงไปนะครับแต่เราไปเราเอา
เออ
โฟร์ wheel drive ไป
ครับ
นะครับหัวใจจะสลายครับ
เดี๋ยวแล้วเนี่ยเช้านี้นะฮะเราเราเราตื่นที่เราตื่นที่ไหนครับนายก
เค เอ็ม โฟร์
อันนี้จะเป็น เค เอ็ม โฟร์ เดี๋ยวเรา
เค เอ็มโฟร์ Camping
เรากลับมาเนาะหมายถึงว่าอันนี้เช้าเราจะไปดูหมอกก่อน
ใช่
ดูดูหมอกที่ไหน
อยู่หมอกที่บ้านโทนบ้านห้วยโทนและบ้านห้วยหมีลานกลางเต็นท์ที่เขาทำไว้
ครับ
แต่สำหรับชาวเขาก็ทำไว้นะครับ
เออเราเราจะไล่ดูดูหมอกจากด้านบนลงมาด้านล่าง
ครับ ด้านล่าง
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวติดตามแล้วก็เดี๋ยวจบทริปเราจะมานั่งสรุปกับ ท่านนายกอีกทีหนึ่งว่า ระหว่างที่เราอยู่กัน สี่ห้าวันห้าวันเนาะเฮ้ย
สี่วันนี้ครับ
สี่วันนี้ครับแล้วเราจะสรุปกันตอนตอนจบอีกทีหนึ่งว่าทริปนี้เราเจออะไรบ้างสนุกแค่ไหนเดี๋ยวเจอกันครับ
ครับผม เจอกันครับ
เราเดินทางกันนะครับ ตอนนี้เราจะไปที่ บ้านหมีใช่ไหมอายก
บ้านห้วยหมี
เออบ้านห้วยหมีนะครับ
บ้านห้วยหมีนี่มันเป็นไฮไลท์ที่คน คือน้อยคนที่จะได้มา
อุ้ย
ถ่ายถ่ายถ่ายก่อน
นี่ฮะบรรยากาศตอนเช้านะครับเราจะเดินทางกันนะครับ ครับนี่ก็เรามาถึง จุดชมวิวของโทนบ้านห้วยหมีแล้วนะฮะ ด้านล่างของผมนะฮะจะเป็น บ้านห้วยหมีนะครับอันนี้ก็ ถือว่าเป็นบรรยากาศ ที่สุดยอดนะฮะตรงนี้นะครับ ก็ ถือว่าเป็นภาพที่ประทับใจฮะตรงเนี้ย ได้ วันนี้กับเช้านี้นะฮะที่เราตื่นขึ้นมาดู ทะเลหมอกนะครับ เดี๋ยวผมจะพา ดูภาพมุมสูง พี่ๆเขาก็จะ กางแคมป์นะครับอยู่ด้านหลังนะครับ ถือว่าบรรยากาศนี้ถือว่าฟินสุดๆครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะครับมีเวลาอีกผมต้องมาเก็บตก อีกแน่นอนครับถือว่ายังไปไม่ครบครับของ ภูต่างๆที่อยู่จังหวัดน่านนะครับ เที่ยวหน้านะครับ ผม วาดหวังว่าน่าจะ เอา เอนดูโรมานะครับ เดี๋ยวยังไงแล้วก็ เจอกันอีกทีครับผม อันนี้จะเป็นกาแฟของ บ้านห้วยโทนนะครับ เรากำลังจะเดินทางนะครับย้าย ที่พัก นะครับช่วงวันที่สี่วันที่ห้าอ่าคืนวันที่สี่นี้เราจะไปลงไปพักอยู่ข้างล่างนะครับ อยู่พักอยู่วิวน้ำตกนะครับ นี่เรากำลังเก็บของย้ายออกจาก เอ่อ ที่พัก เค เอ็ม โฟร์ เอ่อของ เค เอ็ม โฟร์ นะครับอยู่ที่ เอ่อสปันนะครับถ้า เพื่อนๆหรือใครสนใจนะฮะก็ ติดต่อได้นะครับที่ตรงนี้ครับ ปักหมุดไว้ให้แล้วครับก็ถือว่าวิวสวยครับแล้วก็เราก็จะสามารถ ขับรถเที่ยวภูต่างๆได้นะครับก็เดี๋ยวเราก็จะลงไปพักอยู่น้ำตกนี้แล้วก็จะไปเล่นน้ำกันวันนี้จะรีแลกซ์ครับเพราะว่าพรุ่งนี้ เราจะต้องเดินทางกลับเชียงใหม่ เพื่อที่จะรอ กลับภูมิลำเนาวันที่ หกนะครับ เดี๋ยวเราเก็บของแล้วก็เดินทาง ไปพักที่น้ำตกกันครับไป
นี่ครับเส้นทางของเรานะฮะ ที่จะลงไปนะครับ ระยะทางอีกร้อยกว่าโลนะครับไปถึงที่พักที่รีสอร์ทนะครับ ดูฮะเจ้าของพื้นที่เขาที่นำเที่ยวนะครับเขาแต่งตัวชิลมากนะครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับที่ ที่พักนะครับจากที่พักหรือว่าที่ท่องเที่ยวครับแต่ที่ไปเมื่อวานนะทางทางจะ เอ่อแต่ถ้าที่ตรงนี้ฮะมันจะเป็นเขตของอบตนะฮะแล้วก็ป่าไม้ มันก็จะเขาก็จะทำทางแบบนี้ไว้ให้นะครับ แต่ส่วนมากทางก็จะ จะสามารถขึ้นมาได้ครับตรงนี้นะฮะที่พัก M เอ็ม เค โฟร์ นะฮะ เออ เค เอ็ม โฟร์ นะครับ อ่าที่พักนี่นะฮะรถยนต์นะครับรถเก๋งนะครับรถกระบะขึ้นมาได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นออฟโรดนะฮะตรงนี้ขึ้นมาพักได้ครับยังพอมาได้นะครับ ที่หมู่บ้านสปันนะครับ สนใจก็ติดต่อนะครับ เค เอ็ม โฟร์ นะครับเป็นที่พักของอ่าพักพวกกันนะครับสนใจยังไงก็ติดต่อได้นะครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับ นี่นะครับ ช่วงลงเขาก็จะมีทาง เอ่อ เอนดูโรนิดๆนะครับ ผมก็จะเที่ยวพักอยู่โซนนี้นะครับ ประมาณสองวันแล้วนะฮะ นี่นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับ มาได้ครับมาได้ครับ นี่นะครับ จากที่พักอีกที่หนึ่งมาอีกที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเยอะนะครับตอนนี้เราจะพักอยู่โซนนี้นะครับโซนน้ำตกนี่นะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับเราจะพักอยู่ตรงโซนนี้นะฮะ น้ำตกนี่นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะเล่นน้ำตรงนี้นะฮะแล้วก็จะรีวิวให้กับเพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับที่พักนะครับ ใกล้ๆกันนะฮะถ้าเราจะสนใจที่จะมาพักนะครับตรงนี้ นี่นะฮะ อันนี้จะเป็นไออ่าอิงไอหมอกนะครับสปันนะครับนี่นะครับเบอร์โทรนะครับ สนใจนะครับ
เนี่ยเราก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ อิงไอหมอกนะครับ เป็นที่พักอยู่ที่จังหวัดน่านนะครับ นี่ฮะเพิ่งมาถึงนะครับ ก็จะมี เอ ที วี ให้เช่าด้วยนะครับ ทางรีสอร์ทนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องพักนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะฮะถ้าใครจะมานะฮะติดต่อได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ บ้านอิงหมอกนะครับ อันนี้จะเป็นที่พักของคืนวันที่สี่เรานะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนะครับ มีน้ำอุ่นให้นะครับ มีน้ำอุ่นให้นะครับ นี่นะครับ ห้องน้ำครับ ก็จะสะอาดนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูในห้องนะครับ ห้องนอนนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนก็จะประมาณนี้นะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ นี่นะครับ ก็เพื่อนๆนะครับ สนใจก็ตรงนี้นะครับ ติดต่อทางรีสอร์ทได้นะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เบอร์เขาไว้ให้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นมีเปนะครับ แต่ที่ว้าวที่สุดนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะที่จะเป็นจุดไฮไลท์ที่สุดของที่พักเรานะครับ นี่นะครับ สามารถลงเล่นน้ำได้ครับ เดินลงบันไดไปตรงนี้นะฮะนี่จะเป็นน้ำตกนะครับ ติดกับน้ำตกเลยนะครับโซนตรงนี้นะฮะจะเป็นที่พักติดกับริมน้ำตกเลยนะฮะเราก็จะสามารถ เล่นน้ำได้นะครับ ทางรีสอร์ทเขาก็ไม่ได้แจ้งมาว่าตรงนี้ปลอดภัยนะครับ ไม่มีน้ำป่านะครับ ทางรีสอร์ทเขาได้แจ้งมาแล้ว แต่เราก็ต้องสังเกตการอีกทีนึงนะครับ เรามาเที่ยวป่าเที่ยวเขานะครับ แต่ถ้ามีน้ำแดงมาเมื่อไหร่นะครับ มีน้ำเป็นสีแดงขุ่นๆมานะฮะเราก็ต้องเตรียมหลบนะครับ หาที่ที่ปลอดภัยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับดูนะครับ นี่บรรยากาศที่พักนะครับ นี่นะฮะก็ถือว่าเพื่อนๆนะครับเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานแล้วนะครับก็สามารถที่จะมาพักผ่อนได้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ลงเล่นน้ำก่อนนะครับยังไงจะถ่ายให้ชมนะครับ แต่วันนี้นะครับ จะเป็นวันที่ เราไม่ได้ขับรถมอไซค์นะครับแล้วก็อาจจะเที่ยวแค่นิดๆหน่อยๆนะโดยใช้รถยนต์นะครับ เพราะว่าวันพรุ่งนี้เราต้องเดินทางก็ หลายร้อยโลครับเพื่อที่จะไปพักที่เชียงใหม่ต่อนะครับแล้วก็ ช่วงช่วงช่วงเช้าตื่นจากเชียงใหม่ เราก็จะนั่งเครื่องจากเชียงใหม่ ไปลงที่ขอนแก่นเพื่อที่จะกลับภูมิลำเนาครับ เดี๋ยวถ้า เรื่องของ มีกิจกรรมอะไร ก็จะ ถ่ายให้เพื่อนๆได้ได้ชมอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ นี่นะครับ มันไม่มี เวลานะครับถ้ามีเวลานะครับเราอยากจะมาสัก เอ่อ เป็นเดือนนะครับ นี่ เป็นอะไรที่ สุดๆนะครับ โอ้ โอ้ เยอะ แต่มาเที่ยวป่าก็ต้องดูนิดนึงนะครับว่า น้ำนะครับสังเกตดูน้ำนะครับว่าถ้าน้ำเปลี่ยนสีนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับเอ้ย กี่วันแล้วเมื่อ สามวันที่แล้วนะครับผมออกมาจากน้ำตก เอ่อเอ้ยน้ำตกอะไรจำไม่ได้ครับ มีน้ำป่ามาพอดีนะครับแต่ดีที่ไม่มี ผู้ประสบภัยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ ที่เรามาถึงนะครับก็ เข้าที่พักเรียบร้อยนะครับโซนนี้จะอยู่ โซนนี้จะอยู่ ตรงสปันนะครับแต่มันจะไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านสปันนะครับ ก็ถ้าเดี๋ยวผมจะปักหมุดไปให้ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ นี่นะก็จะมี น้ำไหลแบบนี้แล้วก็มีที่พักนะครับตลอด สายน้ำนะครับ หาไม่ยากนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเล่นน้ำก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านสปันนะครับ ตรงนี้นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านกาแฟ หยุดเวลานะครับ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศกันนะครับ